เหมือนจะลืมว่าจะสู้กับเขาไป <laughs> มา ขออีกทีละกัน เรือสายฟ้า นี่ขึ้นมาแล้ว เราลืมไปได้ไงเนี่ย นะ ที่ไปสู้กับราชาหนูสลัดมา เอ๊ะทำไมไม่มีท่าปืนสายฟ้าเหมือนเรา เข้าไปแล้วแท้ๆแต่เราลืม นี่มา เหมือนเราลืมสู้กับท่านเหรอนี่ โอ้ นี่จริงก็ตอดไว้ ใส่เข้าไป แม่โอ้ นี่ไง อียาเฮ้ย2 เม็ด2 เม็ด ใส่ไหม ขึ้นมาแล้วกระสุน โอ้ โห อืดไม่ไปย้อนอีก นี่แหละโอ้รัวใส่เลย เอาแล้วเราจัดการท่านได้แล้ว ปืนใหญ่เหมียวไฟฟ้า ที่ก้นบึ้งของท้องทะเลลึกข้าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆเราจัดการเรือสุดชั่วร้ายของกองเรือเหมียวทาลิงสกาได้สำเร็จ มันช่างน่าช็อกเสียจริงๆ ฮ่าฮ่า โอ้ ขอโทษทีข้าลืมท่านไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> เอาว่า ตัดจบก่อน